พลตำรวจตรีนำเกียรติธีรโรจนพงศ์ผู้บัญชาการศูนย์ฝึกอบรมกองบัญชาการตำรวจนครบาลในฐานะหัวหน้ารวบรวมสำนวนคดี กล่าวยืนยันในกรณีที่มีกระแสข่าวออกมาว่ารองผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรสวนผึ้งอดีตสามีแอมถูกให้ออกจากราชการนั้นไม่เป็นความจริง ซึ่งในขณะนี้ยังไม่มีคำสั่งดังกล่าวออกมา พร้อมเปิดเผยว่าล่าสุดศาลอนุมัติออกหมายจับแอมเพิ่ม 4 หมายได้แก่ 1. กรณีนายสุรัตน์ทรพับหรือบีอายุ 35 ปี ในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ซึ่งเกิดเหตุเมื่อวันที่ 6 มกราคม 2564 ที่อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี 2. กรณีนางสาวกนิกาตุลาเดชารักษ์หรือเออายุ 44 ปี ในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ซึ่งเกิดเหตุวันที่ 12 กันยายน 2565 ที่ปั๊มปตท.บริเวณวงเวียนโพธาราม จังหวัดราชบุรี 3. กรณีนางจันรัตน์วงไกรศิลป์หรือจุ๋มในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ซึ่งเกิดเหตุวันที่ 15 สิงหาคม 2565 ที่บ้านพักในพื้นที่อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี 4. กรณีนางสาวการติมาแพรสะอาดอายุ 36 ปี หรือปลาภรรยาตำรวจ ซึ่งรอดชีวิตในข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ซึ่งเกิดเหตุเมื่อกันยายนปี 2565 ที่ห้างแห่งหนึ่งจังหวัดกาญจนบุรี